สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว อุหฤทัยชี้นุ้ยเชิญยิ้มเกลียดนายกไม่ผิด เชื่อรักชาติแต่ไม่รักลุง จู่ๆก็โดนดราม่างานเข้าเต็มๆเมื่อตลกชื่อดังนุ้ยเชิญยิ้มได้เผยคลิปวิดีโอ หลังได้สูญเสียน้าค่อมและโรเบิร์ตสายควัน ไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยระบุว่าขณะนี้เวลา ยี่สิบสามจุดห้าห้า น เขาบอกว่าใครหลับเวลานี้จนถึงช่วงตีสามความฝันจะเป็นจริง ผมฝัน ผมอยากฝันว่าอยากให้ลุงไปแทนน้าค่อม อยากให้ลุงไปแทนพี่เบิร์ดครับ ฝันดีครับ คลิปดังกล่าวหลังจากแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางและแน่นอนก็มีกระแสตีกลับทั้งบวกทั้งลบ วิพากษ์วิจารณ์กันดังสนั่น ล่าสุด นักร้องดัง อุหฤทัยม่วงบุญศรีได้ออกมาแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ว่า เอาละพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาฟังทางนี้ทำไมอุถึงบอกว่าอย่าไปด่านุ้ย เหตุผลคือเราจะไปด่าคนที่เกลียดชังนายกทุกคนไม่ได้ นายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็แล้ว แต่ถ้าขึ้นมาเป็นนายกจะมีคนชอบคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ ขอยกตัวอย่างในอดีตยุคพลเอกเปรมติลสุรานนท์อูจำได้ คนไทยจำนวนไม่น้อยล้อว่าเป็นเตมีใบ้บ้าง เพราะ นักข่าวถามอะไรท่านไม่ค่อยตอบ ยุคพลเอกเปรมลำบากกว่ายุคพลเอกประยุทธ์มาก แม้นักข่าวจะล้อว่าเตมีใบ้ไม่เคยมีใครออกมาปกป้อง เรียกพลเอกเปรมว่านายกลากตั้งบ้างก็มี สภาพเศรษฐกิจตกต่ำมาก ประเทศไทยยังเป็นประเทศยากจน และชาติตะวันตกก็บอยคอตว่าเป็นประเทศที่ผู้นำไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ฝรั่งพยายามกดหัวไทยไม่ให้ค้าขายได้ง่าย ในประเทศผู้คนก็ตกแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายอยากล้มเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์ในขณะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ในไทยไม่มีเฟซบุ๊กก็จริง แต่พวกเขามีปืนมีกองกำลัง มีกองทัพจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคอมมิวนิสต์ในการสนับสนุน ประเทศคอมมิวนิสต์ที่มหาอำนาจอย่างจีนโซเวียตสหภาพ ชาวบ้านตามชนบท เรียกตัวเองว่าสหาย ชานเมืองกรุงก็เรียกพรรคคอมมิวนิสต์ ภาคใต้มีผู้ก่อการร้าย อีสานมีฐานทัพคอมมิวนิสต์ ภาคเหนือมีสงครามกับรัฐอิสระจากพม่าที่ค้ายาเสพติด นักศึกษาไม่ต้องพูดถึงด่าเจ้าทุกวัน สหภาพแรงงานเรียกตัวเองว่าชนชั้นกรรมาชีพ อเมริกาแม้จะแพ้สงครามไปแล้ว แต่ก็พยายามมีอิทธิพลกับไทยเพื่อใช้ไทยเป็นฐานค้ำยันกับลัทธิคอมมิวนิสต์ พอเราเห็นสภาพการแบบนั้น คนเป็นผู้นำประเทศต้องเก่งมากๆ แต่ นายกเปรมสามารถนำพาประเทศชาติผ่านจุดนั้นมาได้ ต้องไม่ใช้กำลัง ต้องไม่ใช่ทำงานเพียงลำพัง คนเราคนไทยทุกคนในอดีตที่ร่วมกันต่อสู้ด้วยสติปัญญารู้รักษา มัคคี พยายามรวมคนในชาติไม่แตกแยกมีเสาหลักในดวงใจดวงเดียวกันคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมใจคนให้รู้ว่าคนไทยต้องรักกันต้องรู้จักอภัยถ้าตอนนั้นคนไทยส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยกับแนวทางพลเอกเปรมตั้งแง่รังเกียจคนที่ไม่ชอบพลเอกเปรมปัญหาจะไม่ยุติหรือเกิดความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสังคมจะชุลมุนเราต้องให้คนที่เขาไม่เห็นด้วยกับผู้นำได้รู้ว่า เมื่อเวลาผ่านไปคนนั้นได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยรอดและเดินไปถูกทางแล้วแม้คนไม่เห็นด้วยก็ตาม การเป็นผู้นำต้องมีคนรักคนชังเป็นนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการแบ่ง มีการแบ่งเป็นสองฝ่ายนี่คือสิ่งที่ดีและไม่ดีดีคือได้ถ่วงดุลอำนาจคอยเบรกคอยบ่นคอยด่าบ้าง แต่ไม่ได้ทำลายชาติล้มสถาบันไม่ดีคือคนแตกแยกได้ง่ายศูนย์รวมได้ยาก ต้องเหมาะกับพลเมืองที่เคยผ่านสงครามหนักๆมาแล้วมีความรับผิดชอบมากเขาจะเข้าใจ ในอดีตศิลปินดารานักร้องเพลงเพื่อชีวิตเขาก็แซวเสียดสีผู้นำแต่งเพลงประชดประชันสังคมมีบ้างเรายังผ่านมาได้ ไทยเราปัจจุบันเราต้องผ่านไปบ้างรู้จักปล่อยผ่าน การที่นุ้ยออกมาด่าพลเอกประยุทธ์ตำหนิด่าเสียเทสีเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายกถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายก คนอื่นเป็นเขาก็ด่าคนนั้น เพราะเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบแก้ปัญหาบ้านเมืองสูงสุดถ้าเราเกลียดชังทุกคนที่ด่าลุงตู่เราจะไปรอดหรือมีแต่เสียเสียมวลชนเสียใจกับบรรยากาศที่ประเทศแตกแยก เรามาเล่นยานแม่พวกขายชาติดีกว่ามีประโยชน์กว่าคุณนุ้ยอยู่ในอารมณ์สูญเสียคนเป็นกำลังเสียใจโดยส่วนตัวอุเชื่อว่าเขาเป็นคนดีที่รักชาติแต่เขาอาจจะไม่ชอบลุงก็ไม่ใช่เรื่องผิด เอาหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ